สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เรื่องแรกครับ เรื่องงานครับ คุณได้ไพ่คำว่าขุนพลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ต้องเต็มที่กับมันหน่อย ต้องใส่ใจใส่พลังเยอะครับ ต้องเดินทางด้วยครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่เราดูดวงกันครับ สัปดาห์ที่เราดูดวงกันเนี่ยของคนวันอาทิตย์เนี่ยดวงการงานของคนวันอาทิตย์นะครับไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ต้องมีการเดินทาง หลังจากสงกรานต์กลับมาแล้วเนี่ยมีเรื่องให้เหน็ดเหนื่อยแน่นอนครับ ซึ่งมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับได้คำว่าวาสนา ใครที่รอคอยเงินนะครับ ผมว่าไพ่บอกว่าจะได้เงินคืนนะครับ เรื่องการเงินของคนวันอาทิตย์จะดีขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ คนโสดยังคงโสดต่อไปนะครับ หรืออาจจะมีคนอายุเยอะเข้ามา คนมีคู่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ระวังจะปะทะเรื่องคำพูดเรื่องความคิดเห็นจะไม่ตรงกันนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมครับ สุขภาพได้คำว่ารุกขานะครับ แสดงว่าสุขภาพเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะหมดไปแล้ว สุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะครับ ใครเจ็บป่วยไม่สบายก็จะดีวันดีคืนนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภครับมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โชคลาภมีโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับ ภาพรวมในชีวิตครับได้คำว่าอาตมาครับต้องมีสตินะครับ อย่าเผลอจิตเผลอใจอย่าไม่ค่อยกระตือรือร้นอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยในสัปดาห์นี้ในช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยต้องกระตือรือร้นนิดนึงครับ เลขนำโชคนะครับได้แก่เลข สอง เก้า แปด เจ็ด สอง เก้า แปด เจ็ด คือเลขนำโชคของคนวันอาทิตย์นะครับ คนวันอาทิตย์นะฮะทำบุญเสริมดวงด้วยการใส่บาตรแผ่เมตตาให้กับตัวเองและก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ใส่บาตรในวันอาทิตย์ก็จะเสริมดวงให้คนวันอาทิตย์เนี่ยมีการงานมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ปรารถนาตั้งสัจจะเอาไว้ตั้งวาจาเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เรื่องแรกครับคือเรื่องงานก็ว้าวต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับคนวันจันทร์เรื่องงานจะสมบูรณ์พูนผลทำกิจการงานได้จะประสบผลถึงความสำเร็จนะครับ งานประจำงานไม่ประจำค่อนข้างดี งานค้างานขายถือว่ามาแรงจริงๆครับ ดวงเรื่องงานค่อนข้างดี ใครที่คิดจะขยายจะขยับจะเพิ่มจะเติมจะเสริมลุยเลยนะครับ คนวันจันทร์ดวงดีแน่นอนครับ เรื่องการเงินนะครับอาจจะต้องวางแผนหน่อยนะครับ รายจ่ายค่อนข้างเข้ามานะครับ แล้วก็มีเงินเข้ามาจากงานเสริมงานที่สองงานที่สามงานที่สี่นะครับ เรียกได้ว่าคนวันจันทร์เนี่ยการเงินจะมีเข้ามาแต่ก็ต้องมีรายจ่ายเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนในเรื่องรายจ่ายด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดมีข่าวดีครับอาจจะมีคนเข้ามาครับคนมีคู่ช่วงนี้ความรักดีขึ้นครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับสุขภาพก็อาจจะป่วยบ้างนะครับต้องระมัดระวังโรคประจำตัวนะครับคนวันจันทร์นะฮะส่วนเรื่องของโชคลาภครับมีโชคจากเลขมือถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีโชคแล้วก็คนวันจันทร์นะครับจะได้โชคลาภจากการค้าการขายการติดต่อการพูดคุยนะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างภาพรวมก็ถือว่าดีมีความสุขดีนะครับเลขนำโชคนะครับหก สี่ศูนย์เจ็ด หกสี่ศูนย์เจ็ด คือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ คนวันจันทร์ภาพรวมถือว่าดวงดีนะครับ ดวงโชคดี มีโชคมีลาภจากเลขมือถือนะครับ การทำบุญเสริมดวงของคนวันจันทร์ครับ ให้ทำบุญถวายที่ดินสร้างห้องน้ำครับ ให้กับวัดวาหรือสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะเสริมดวงให้คนวันจันทร์เนี่ยมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าความยั่งยืนนะครับ และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในปลายเดือนแบบนี้นะครับ ขอให้คนวันจันทร์ดวงดีโชคดี happy มีความสุขความสมบูรณ์นะครับ